ของเฮาที่รับบริจาคแล้วนะคะส่งในเช้ามื้อนี้นะคะ พี่น้องบ้านเฮาผู้ใดเพิ่นยังบ่ทันได้บริจาคหรือว่า มีจิตศรัทธาที่จะบริจาคตามกำลังศรัทธาของพี่น้องบ้านเฮานะคะ มาได้ในช่วงเช้านี้ก็ได้อยู่นะคะเนาะค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะนางทุมเหล่าสุวรรณ นางขวัญตาศรีหาพลนะคะนางทุมเหล่าสุวรรณข้าวหนึ่งถุงนะคะ ขวัญตาศรีหาพลนะคะมาม่าหกห่อนะคะ นงเพชรลายนะคะ มาม่าสอง มาม่าสองห่อนะคะข้าวหนึ่งถุงนะคะ ปลากระป๋องสองป๋องนะคะ นายวิทูลนันดาโสมนะคะข้าวหนึ่งถุงนะคะ นางเงินแย้มเชื้อคมตานะคะ มาม่าหกห่อนะคะนางปราณีจันจำดีนะคะข้าวหนึ่งถุงนะคะ นางหอมอ่อนนะคะ นางหอมอ่อน เงินนามนะคะข้าวหนึ่งถุงมาม่าสิบสามถุงนะคะ นางสาวกนกรัตน์เชื้อคมตานะคะ ปลากระป๋องหนึ่งป๋องมาม่าสาม ห่อนะคะนายธีรชาติเชื้อคมตานะคะข้าวหนึ่งถุงนะคะ นางทองเหลาสุภาพันธ์นะคะ ข้าวเจ้าหกถุงนะคะปลาแห้งหนึ่งถุงนะคะ นายชันหลาโพนะคะ ข้าวหนึ่งถุงนะคะมาม่า หกห่อนะคะกาแฟสามกล่องนะคะ นางแสวงมีเพื่อ
ย่าปิดกั้นนะคะ ก็ฝากดูให้อยู่ด้วยกันห้านาทีขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ